ท่านจะผ่อนเดือนละ เจ็ดพัน เท่านั้นค่ะ ใครที่ทำเกษตรกรทำนาทำไร่รับส่ง มีอาชีพนู่นนี่นั่นนะคะ เข้ามาปรึกษาเราได้นะคะ สวัสดีค่ะทุกคนค่ะอยู่กับจีน่าศรีรุ่งคาร์เซ็นเตอร์ค่ะ วันนี้จีน่าพามาดูรถสายทำกินกันบ้างดีกว่าค่ะอ่ะ ใครที่ต้องการขนของบรรทุกของหรือต้องการใช้งานขนของค่อนข้างที่จะเยอะหน่อย คันนี้น่าสนใจเลยค่ะ เพราะวันนี้จีน่าอยู่กับกระบะคอกนะคะ ซึ่งคันนี้เนี่ยเหมาะสำหรับท่านใดที่งบประมาณน้อย อยากได้งบน้อยๆผ่อนถูกๆนะคะ ราคาสบายๆ คันนี้เอาอยู่เลยค่ะสำหรับวันนี้จีน่าได้มาเป็นสีเทานะคะอ่ะมาดูรอบคันคันนี้ให้อะไรมาบ้างคันนี้เป็นรถ Hilux Revo ปี สองพันสิบเจ็ด ค่ะ ซึ่ง body ที่เขาให้มาเดิมจากโรงงานเนี่ยค่อนข้างที่จะ perfect และก็สวยงามอยู่แล้วนะคะไม่ว่าจะเป็นกรอบโครเมียมที่ได้มาในการตกแต่งหรือกระจังหน้าที่มาแบบรมดำแบบนี้ก็สวยงามนะว่าไม่ได้เลยนะคะ มาดูในส่วนอื่นๆกันต่อค่ะ เรื่องของกระบะคอกซิ่งเนี่ยก็คงจะหนีไม่พ้นสำหรับในส่วนของคอกตรงนี้เนาะคอกนี้สูงมากนะสองเมตรกว่าเลยค่ะ สูงมากก็บรรทุกกันได้สบายๆค่ะคันนี้มีเสริมแหนมให้ด้วย ซึ่งสวยงามตามท้องเรื่องมากๆเลยค่ะ ในงบประมาณที่บอกเลยว่าน่าจะถูกใจหลายๆท่าน ใครกำลังหากระบะคอกงบ สามแสนนิดๆอยู่นะคะคันนี้เป็นคำตอบของคุณค่ะ มาดูความถึกทนในห้องโดยสารกันบ้างดีกว่านะคะสำหรับห้องโดยสารเนี่ยก็ออกแบบมาให้เป็นตอนเดียวแบบนี้นะคะ นั่งได้ประมาณ สองถึงสาม ที่นั่งเน้นใช้งานจริงๆนะสำหรับคันนี้โอเคเลยใครที่อยากขนของนู่นนี่นั่นนะคะ ห้องโดยสารเนี่ยก็โอเคเลยนะ สะดวกสบายเลยนะคะ มาว่ากันในส่วนของ detail ต่างๆ ในห้องโดยสารกันเนาะเดี๋ยวจีน่าพาดูสำหรับคันนี้มีในส่วนของเกียร์เนาะซึ่งเป็นเกียร์ธรรมดานะคะห้า speed นะพวงมาลัยเป็นพวงมาลัย power นะคะ Airbag เอส ไอ เอส คู่หน้าค่ะ ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยในเรื่องของ media เนี่ยก็โอเคเลย เพราะ media คันนี้นะคะ สามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้ด้วยนะคะ ซึ่งเรดิโอต่างๆ หรือว่าความสุนทรีในการฟังเพลงต่างๆเนี่ยค่อนข้างที่จะคุ้มค่าเลยนะ ช่องเก็บของใส่ของเขาก็ใส่ได้เยอะจุได้เยอะมากๆเลยนะคะ ทั้งนี้นะคะก็ยังมีในส่วนของที่วางแก้วน้ำด้วยนะคะ สวยงามกันไปนะคะ มีช่องเก็บแว่นตาด้วยนี่แล้วก็ไฟส่องสว่างนะคะ อยู่บริเวณตรงกลางแบบนี้เลยนะคะ สวยงามค่ะ นอกจากนี้ภายในห้องโดยสารเนี่ยโดยรวมเราให้ความใหม่นี่บอกเลยว่าเต็มสิบเลยนะคะ เพราะว่าความใหม่เนี่ยเขากริปทุกระเบียบนิ้วจริงๆค่ะ โอเคเลย เดี๋ยวต่อไปเดี๋ยวจีน่าพาไปดูในส่วนของหัวใจหลักกันบ้างค่ะ เรามาดูในส่วนของห้องเครื่องกันบ้างดีกว่า ปี สองพันสิบเจ็ด คันนี้ห้องเครื่องถือว่าเลิศเลยนะคะ ห้องเครื่องมีความใหม่ แต่ว่าเดี๋ยวเรามาเช็คกันดูดีกว่าอย่างแรกเลยนะคะ เช็คกันง่ายๆที่แผ่นเพลทค่ะ แผ่นเพลทรับรองมาตรฐานเขาอยู่จะจะอยู่บริเวณข้างๆนะ แผ่นเพจเนียนกริปนะคะ โอเคเลยชุด serial number ทุกอย่างนะคะ ก็อยู่ครบชัดเจนนะคะ เรามาไล่ดูในส่วนของอื่นๆกันต่อค่ะ ในเรื่องของห้องเครื่องนี่บอกเลยว่าเราให้ดูแบบเดิมๆเลยนะคะ เดิมทั้งลำนะคะ ไม่มีชนไม่มีทำสีไม่มีพลิกคว่ำแน่นอนบอกเลยว่ารถสวยจริงๆ ทุกอย่างนะคะ ป้ายมอกรับรองมาตรฐานหรือแม้แต่หัวน็อตเองนะคะ หัวน็อตเนี่ยอยู่ตรงบริเวณเนี้ยฝาค้ำกระโปรงเงี้ยยังไม่มีร่องรอยในการขันมาแต่อย่างใด ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ ก็สามารถที่จะตรวจเช็คในส่วนอื่นๆได้เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของโครงคานต่างๆนะคะ ถ้าเกิดว่าไม่อยากที่จะคิดเยอะโดยเฉพาะที่นี่นะคะ ที่นี่มีรับประกันหลังการขายให้นานสูงสุดถึง สอง ปีเลยนะ บอกเลยว่าสวยงามค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ ถูกใจกันหรือเปล่าสำหรับคันนี้ค่าตัวน้องเขาอย่างที่เราแจ้งไปต้นคลิปว่าค่าตัวน้องจะอยู่ราวๆสามแสนนิดๆซึ่งเป็นปี สองพันสิบเจ็ด จีน่ามองว่าคุ้มค่ามากๆนะคะ ได้สีที่สวยงามแล้วก็คุณภาพที่จัดเต็มนะคะ คันนี้จีน่าให้งบเพียงแค่ สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน เท่านั้นค่ะ ท่านจะผ่อนเดือนละ เจ็ดพัน เท่านั้นค่ะ ใครที่ทำเกษตรกรทำนาทำไร่รับส่ง มีอาชีพนู่นนี่นั่นนะคะ เข้ามาปรึกษาเราได้นะคะ ทุกอาชีพสามารถออกได้ทุกอาชีพอนุมัติด่วนภายใน หนึ่ง ชั่วโมงได้เลยนะคะ หรือใครที่มีเครดิตเครดิตดีอยู่แล้ว บัตรประชาชนใบเดียวมาเลยค่ะ จีน่าสามารถออกรถจบได้แค่บัตรประชาชนใบเดียว แล้วตอนนี้โปรโมชั่นพิเศษมากๆเลยนะคะ ออกรถ หนึ่งร้อย บาทค่ะ แบงค์แดงใบเดียวเท่านั้นค่ะ มาแลกเลยนะคะ รถคันนี้พร้อมจะเป็นของท่านทันทีค่ะ ใครสนใจโทรหาจีน่าได้เลยค่ะ ท่านจะไม่ได้เสียเงินใดๆเพิ่มเติมนะคะ ในส่วนของกระบะคอกหรือว่าต่างๆนะคะ บอกเลยว่าน่าจะถูกใจกับหลายๆท่านค่ะ สำหรับใครที่ดูคลิปนี้อยู่ก็ฝากไว้ด้วยนะคะ เคยใช้กันหรือเปล่าสำหรับ Toyota ใครที่เคยใช้เข้ามาคอมเมนต์ได้นะคะ ว่าดียังไง เข้ามาแลกเปลี่ยนความรู้กันได้ค่ะสำหรับจีน่าวันนี้ขออนุญาตร่ำลากันแต่เพียงเท่านี้ค่ะ อย่าลืมใครยังไม่กดไลค์กดแชร์กด subscribe อย่าลืมกดด้วยนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ